สวัสดีครับผม วันนี้เรามาเจอกันที่หมายบ่อทรายนะครับ ตามไปดูนะครับ ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับผม ทางก็อุปสรรคนิดหน่อยนะครับผมวันนี้มารถมอไซค์นะครับ ไปดูทางเข้าออกกันนะครับผมว่าเป็นไงบ้าง ทางอาจจะ มีรถบรรทุกเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นบ่อขุดทรายนะครับ เราต้องตามไปดูเรื่อยๆนะครับผม ต้องเข้าไปอีกลึกฮะ อันนี้แค่ต้นทางนะครับผม เดี๋ยวเราไปเจอกัน ตรงหน้าหมายเลยนะครับตอนนี้ ตัดไป